ไป เขาตามแม่เขาไปแล้วนะคะตอนนี้ ไปตามพี่เสียไปเลย ไปละ ไอ้ยะ ไป นี่ก็จะพาเด็กๆเดินเที่ยวนะโอ้ยวิ่งตามเจ้าเวียแล้ว วิ่งตามเจ้าเวียแล้วไปวาดไป แชะไหมลูก งามไว้งาม ดู <laughs> ดูค่ะดูค่ะพี่เวียแอบพี่เวียแอบ เออ กินแถวนี้ไม่ได้บ่ละ อาวาดกินเลยกินข้างๆเลยวาดนั่นแหละ ตัวนี้ก็พาเด็กๆมา เดินข้างทางนะอุ้ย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 แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าอุ้ยนะ <laughs> ขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นตามแม่ไปละ อะไรเหยียบลวดน้ำได้ลูก งามงามงามถอยมาถอยมา มาทางนี้งามมาทางนี้ นะคะ คนเลี้ยงเป็ดคนเลี้ยงเป็ด อืม ไม่เป็นไรให้เขาเดินไป อืมนั่นนะคะ ไม่ว่าฉี่อยู่ลูก เอ๋ เอ๋ เออเออ เออ เอ้ยมีความสุขจัง ไม่วาดกินนะแล้วหนูนะ โอ้ย <laughs> ขู่เจ้าเวีย เอ้ยพี่เวียไปแล้วพี่เวีย เอาเอาไม่วาดก็ตกใจลูกเหมือนกันเอา โอ้โหโอ้โหไปวาดไปไปไป โอ้ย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  คึกคึกได้ออกมาข้างนอกแล้วคึก คึกจังเลย คึกคักนะคะโอ้ <laughs> อยากให้เจ้าเวียเล่นด้วยอยากให้พี่เวียเล่นด้วยนะคะเจ้างามของเรา พี่เวียหมอบพี่เวียหมอบ เออเออ เออเออ เอาเบรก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  พี่เบลบอกว่าให้นอนลงอ่ะนอนลงหมอบลง โอ้ยลมแรงแล้วค่ะ พี่เวจะเอาฟางใส่หลังน้อง เอออ่ะ เออ <laughs> เออให้บรรทุกบรรทุกฟางบ่ <laughs> อ่าหลังเขา โอ้ยโอ้ย งามเอ้ยงามกินได้แล้วงามอย่ามัวแต่เล่น เดินตามพี่ค่ะ หาเพื่อนเล่นไงงามอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยงามจะพาแม่โหลนเลยเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 โอ้ยวิ่ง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 โอ้ย อ่า ดูเจ้าเวีย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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  วาดได้วาด ลมแรงนะคะแม่แม่ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นความสุขของช้างเนาะ ออกมาข้างนอกก็จะเปรี้ยวป้าวคึกคืนกันนะเอ้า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 งามโชคจะมาไล่แม่ตุ้ยแล้วจะมาไล่แม่ตุ้ยแล้ว คึกคักนะคะคึกคักเฮ้ยวิ่ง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  เอาเอาวิ่ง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  วิ่งไปหาใครเนี่ยพี่เวียนอนอยู่นี่ค่ะ จะวิ่งมาหาพี่เวีย โอ้ยไม่ว่าจะเตะเอา ไม่ว่าเตะงามเตะงาม แบบคึกคักอะไรของแกเนี่ยฉันจะกินหญ้าโอ้ นะคะงามโชคคึกคักนะ เอ้ยแม่วาดก็เล่นเหมือนกัน เออ คึกจังเลย นะคะ นิ่งแล้วนิ่งแล้วเริ่มนิ่งแล้ว วันนี้งามโชคหนีเที่ยวนะมาเที่ยวกับคุณแม่นะคะ ออกมาอาบแดดยามเช้าเนาะ แดดอ่อนๆนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ยามเช้าแล้วก็มีลมนะหนาวนะคะ พาเด็กๆมาอาบแดดกันสักแป๊บนะคะ ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของน้องช้างของเรากันนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ